ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหน้ารีสอร์ทนะคะ ดูก๋วยเตี๋ยวก่อน
จานใหญ่
ชามนี้ของเราไซส์ซุปเปอร์นะ 99 บาทเท่านั้นเอง จะกินหมดไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่สั่งไซส์นี้นะ เขาให้เลือกเส้นได้3เส้น แต่ว่าวันนี้เส้นบะหมี่เขาหมด เราก็เลยต้องกินเป็นเส้นมาม่าแทนกับเส้นเล็ก เดี๋ยวดูนะ เยอะมาก
อืม
นี่แล้วก็ร้านนี้นะสามารถไปตักน้ำแข็งฟรีได้ แล้วก็จะมี อะไรนะถั่วงอกดิบอะไรอะให้เราหยิบเอง เดี๋ยวลองชิมดูหน่อยนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าใครทานไซส์นี้เขาจะมีถ้วยแบ่งให้ด้วย จริงๆแล้ว เขาให้มา2จานอย่างเงี้ยจริงๆมา4คนได้นะเนี่ย แล้วดูกรุ๊ปเราแต่ละคนนะ ทานเป็นคู่จะหมดกันไหม เดี๋ยวชิมก่อนชิมน้ำซุปนะ น้ำซุปดูดีเลยล่ะ น้ำซุปดีด้วยนะ น้ำซุปอร่อย ไม่ต้องปรุงเลยก็ได้ แต่ถ้าใครแบบชอบเผ็ดก็ ค่อยเพิ่มพริกป่นหรือว่าน้ำส้ม ลูกชิ้น
อันนี้อะไรโป้ง
ซุปเปอร์ทุกอย่างตับด้วย คือว่าหลานได้อาเต็มๆกินตับ
อืม
อันนี้สามเส้นค่ะ
ของเรา
โอเคมีสามเส้น
สามเส้นมาแล้วเสิร์ฟเลยครับ
ไม่กอย
ค่ะล็อบสเตอร์แบบสักครู่นะคะ
โอเคค่ะ
ทานให้หมดนะคะ
ครับ ทานไม่หมดจ่ายเพิ่ม
โหดร้ายมาก อุ้ย
อืม เป็นไงครับป้านก กินหมดไหม
ดูสิ จะหมดไหมเนี่ย หมดดิ ต้องหมดต้องหมดต้องหมด
Before
ถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวอีก10
แล้วยัง
นาทีมาถ่ายใหม่
อร่อย
ไม่เหลือน้ำเลย
มีเนื้อโคขุนย่างด้วยไม้ละ15 บาทหอมมากๆ แต่เมื่อกี้เราก็เลยเดินไปหยิบ แคบหมูเพิ่มคอลลาเจนนะ นี่ กรอบกริบกรอบกริบ ของมันต้องมี